นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาเทเรปมาเทนะสัพพังอัปปราทังขมัตุโนปันเตมหาเทเรปมาเทนะสัพพังอัปปราทังขมัตุโนปันเตมหาเทเรปมาเทนะสัพพังอัปปราทังขมัตุโนปันเต ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาขอแนะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับ หรือ หลวงปู่แสงจันทโชโตนะครับ ก็ ท่านเป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับได้ออกธุดงค์หรือจำพรรษาร่วมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลายๆองค์นะครับ องค์ที่เป็นอาจารย์เอกก็จะมีหลวงปู่คำดีนะครับ แล้ว ปีช่วงที่หลวงตามหาบัวทำพระป่าช่วยชาตินะครับ หลวงปู่แสงก็เป็นกำลังสำคัญเหมือนกันนะครับหลวงตามหาบัวเคยมาที่อำนาจเจริญนะครับมารับพระป่าที่วัดของท่านนะครับ ด้วยที่กับผมเป็นคนอุบลนะครับศรัทธาหลวงปู่แสงเป็นอย่างมากวันนี้จึงขออยาก เล่าถึงเรื่องของวัตถุมงคลโดยปกติแล้วหลวงปู่ท่านเมตตามากนะครับท่านบอกว่าวัตถุที่ลูกศิษย์ลูกหามาขอสร้างแบบนี้ท่านทำไว้เพื่อที่ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานจะได้มีไว้บูชานะครับเป็นเครื่องที่ระลึกนะครับ เรามาดูที่เหรียญแรกนะครับเหรียญนี้นะครับได้มาเมื่อปีถ้าจะไม่ผิดนะครับน่าจะเป็น สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับชื่อเหรียญอายุยืนนะครับอันเนี้ย ตอนที่ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่อุบลนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารต้องขออภัยด้วยนะครับที่จำชื่อท่านจำชื่อวัดไม่ได้เนี่ยครับน่าจะวัดนี้นะครับวัดป่าวิมุตติธรรมารามอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหากข้อมูลผิดพลาดสามารถ เอิ่มส่งข้อความมาแนะนำได้นะครับเหรียญอายุยืนในนี้ ได้รับ เลยนะครับได้รับท่าน ท่านตามท่านเมตตานะครับท่านก็จะโยนให้นะครับ คราวนี้อีกอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่มีคนมาฝากพ่อกับแม่นะครับก็ขอมา เดี๋ยวขอรอกล้องซูมนิดนึงนะครับชื่อเหรียญมหาเศ ชื่อเหรียญเศรษฐีมหามงคลนะครับหลวงปู่แสงวัดป่าอรัญวิเวกนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็จะสวยงามมากนะครับ อ่าเราให้ดูแค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขอแกะกรอบออกมาให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ค่ะ แสง ครับเหรียญชื่อเหรียญเหรียญเศรษฐีมหามงคลนะครับส่วนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น เอิ่ม น่าจะเป็นสบงที่ท่านเคยสวมที่เคยเคยใส่นะครับแล้วก็จะมีเกศาท่านนะครับ พอดีมีรุ่นพี่นำมาให้นะครับ เกศาเก็บไว้เป็น อ่าเก็บไว้ บูชานะครับเป็นของบูชาธรรมนะ บูชาธรรมระลึกถึงท่านนะครับตัวอยู่ไกลปัจจุบันกับผมอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะครับ เนี่ยครับ ก็เหรียญนี้นะครับก็จะ พนมบูชาทุกวันนะครับอันนี้อธิษฐานจิตถึงท่านทุกวันนะครับ อธิษฐานระลึกถึงท่านทุกวัน เป็นครูบาอาจารย์ที่เคารพมากนะครับ ต่อไปนะครับอ่าเหรียญอ่าต่อไปพระอุปคุตกับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยครับมาพร้อมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็บูชามาจากนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับที่ท่านแบ่งบูชานะครับ นี่ก็คือพระอุปคุตจกบาทนะครับ คืออยากอยากได้มากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อประมาณเดือนมกรานี่เองนะครับ อ่าหลวงปู่แสงจันดาโชโตวัดป่าดงสว่างธรรมนะครับ รุ่นอุดมสมบูรณ์ดีนะครับพระอุปคุตจกบาท สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ต้องขอเล่าประสบการณ์นะครับก็หลังจากที่บูชามานะครับ ก็ บูชามานะครับก็เลขห้าหกห้าหกเจ็ดเนี่ยครับห้าเก้าเจ็ดเนี่ย รู้สึกจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่มั่นใจว่าเป็น เลขของเดือนไหนนะครับน่าจะเป็นงวดงวดไหนสักงวดไม่น่าจะกุมภาไม่ก็มีนานะครับก็เพื่อนๆลองลองช่วยดูนะครับ อันนี้ก็ศรัทธามากนะครับแล้วกับผมก็สวดบูชาคาถาพระอุปคุตทุกวันนะครับเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ต่อไปท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ก็มาพร้อมกัน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลวงปู่แสงก็คือทุกอย่างที่เป็นของหลวงปู่แสงพยายามจะเก็บไว้นะครับเนื่องจากตอนนี้เป็นคนอุบลก็จริงนะครับแต่ปัจจุบันอยู่กรุงเทพแล้วนะครับ วิธีทำบุญกับท่านนะครับโอนไปทำบุญกับท่านนะครับเป็นประจำ นะครับ ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ คาถาจะเป็นคาถาประจำของท่านนะครับ ถ้าเพื่อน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 รู้เพื่อนเพื่อนช่วย แนะนำมาด้วยนะครับคาถายันยันเนี่ยครับ พุทธังพุทธกันตังธรรมกันตังสังฆกันจิตหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับเพื่อนๆช่วยแนะนำด้วยนะครับ ก็ เหตุผลที่มาถ่ายคลิปวันนี้นะครับ ก็เนื่องด้วยว่าเป็นคนอีสานคนอุบลนะครับ แล้วก็เคารพหลวงปู่แสง อย่างจริงใจนะครับ แล้วก็กราบท่านด้วยความสนิทใจนะครับ หากวันนี้มีข้อมูลใดผิดพลาดก็ขอขมาน้อมขอขมาต่อองค์หลวงปู่แสง แล้วขอเพื่อนๆช่วยแนะนำด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ